ใจพี่ๆนะครับที่เคยใช้แบงค์บาทนะครับ พี่ๆที่เคยใช้แบงค์บาทต้องมีอายุเกิน 60 ปีแล้วนะครับ เพราะแบงค์บาทนะครับ แบบนี้แบบนี้นะครับ อายุ 74 ปีแล้วนะครับ แบงค์บาทนะครับ ยกปึกโอนสด 15,000ไปทาง 17,000นะครับเพื่อนๆ100ใบเรียงเลขนะครับ100ใบนะครับเรียงเลขนะครับ โอนนะครับ 15,000ไปทาง 17,000นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ ส่วนพี่ๆที่บอกว่าขอแค่ใบเดียวก็พอนะครับ ใบละ 200 บาทนะครับ ด้านหลังแบบนี้นะครับ ด้านหน้าแบบนี้นะครับ ใบละ 200 บาทนะครับ หรือทั้งแหนบนะครับ100ใบเรียงเลขนะครับ ก็คือ 15,000 บาทนะครับ ส่วนพี่ๆที่ชอบเป็นแบบปลายทางนะครับ ก็ 17,000นะครับ มีค่า COD หรือที่เขาเรียกว่าค่าธนาณัตินั่นเองนะครับ ขอบคุณพี่ๆมากๆครับ มีแค่นะครับ5แหนบแล้วนะครับ มีแค่5แหนบแล้วนะครับ ด่วนได้ด่วนโทรได้โทรนะครับ